เรื่องนี้รู้ยังวันนี้ติดตามเรื่องของความรักนะคะ ความรักมีหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรักพ่อแม่ รักครอบครัว รักเพื่อน หรือแม้กระทั่งรักที่ซับซ้อน คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ารักที่ซับซ้อนนี่แหละค่ะกำลังเป็นปัญหาที่ทำให้เด็กถูกทอดทิ้ง มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ถึงวันวาเลนไทน์ทีไรหลายคนก็กังวลเรื่องของปัญหาท้องไม่พร้อม หรือปัญหาของคุณแม่วัยใสนะคะ แต่คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันปัญหาคุณแม่วัยใสมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆนะคะ แต่กลุ่มที่กำลังเป็นปัญหาก็คือกลุ่มวัยทำงานค่ะ วันนี้ทีมข่าวออนไลน์ Ch7HD ได้มีโอกาสพูดคุยกับโฆษกกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ ซึ่งก็พบว่าตัวเลขของเด็กที่ถูกทิ้งปีนี้เพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วค่ะเด็กหลายร้อยคนที่มีปัญหาจนต้องมาอยู่ที่สถานสงเคราะห์ ส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาของครอบครัวที่ซับซ้อน
พ่อแม่วัยใสเนี่ยก็มีแต่ตัวเลข ตอนนี้ยังไม่ได้เยอะมากนัก ตัวเลขที่ น่าสนใจนะคะ อันนี้เป็นเป็นกลุ่มวัยทำงาน ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการย้ายถิ่นฐานไปทำงานอีกอีกที่หนึ่ง แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ไม่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ บางบางบางเคสเนี่ยก็น้องก็พ่อแม่น้องก็มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็มี อันนี้คือความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากขึ้น ลักษณะของสังคมเนี่ยมีความซับซ้อนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเด็กเองเนี่ยก็ต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองมากขึ้น
เมื่อพูดถึงครอบครัวที่ซับซ้อนนะคะ ขอยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เขามีลูกสามคน แต่ลูกทั้งสามคนนั้นเนี่ยคนละพ่อกันค่ะ เมื่อผู้หญิงมีสามีใหม่อีกครั้ง ก็จะทิ้งลูกคนเก่าไว้กับสถานสงเคราะห์แล้วก็ไม่มาเหลียวแล หรือจะเป็นเคสของผู้ชายที่มีบ้านเล็ก และหากบ้านเล็กหลังนี้เกิดปัญหา เด็กที่เกิดขึ้นมาแบบไม่เปิดเผย มักจะถูกทิ้งเช่นเดียวกันค่ะเมื่อเด็กๆเหล่านี้ถูกทิ้งให้มาอยู่ที่สถานสงเคราะห์ คนที่จะต้องรับหน้าที่ดูแลทดแทนความรักให้กับเด็ก นั่นก็คือแม่จำเป็น
เด็กที่ไม่สามารถที่จะอยู่กับครอบครัวได้ แน่นอนเลยว่า ไม่มีสิ่งไหนที่จะทดแทนครอบครัวได้ ซึ่งเราก็พยายามที่จะดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม จัดพี่เลี้ยงนะคะ ที่เด็กๆเรียกว่าแม่ในบ้านเนี่ยให้คล้ายบ้านบ้านหลังใหญ่ แม่หนึ่งคนเนี่ยต้องดูแลเด็กถึงแปดคนนะคะถามว่าเป็นงานหนักไหม งานหนักแน่นอน แล้วต้องดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่อยากฝากเตือนนะคะไม่ว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์หรือวันไหนๆถ้าคุณยังไม่พร้อมก็ควรที่จะระมัดระวังไม่ให้ชีวิตที่บริสุทธิ์ต้องเกิดขึ้นมาแล้วทนทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เขาต้องเจอค่ะและเจ้าหน้าที่ฝากบอกนะคะว่าหากใครพบเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ไม่พร้อมสามารถแจ้งมาที่สายด่วนได้ที่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ค่ะ